สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเพื่อนๆเบิร์ดสมองสุบอนครับผม มื้อนี้กับวันที่ สิบห้าเนาะครับสิบห้าเมษายนอากาศร้อนพี่น้องขออนุญาตบ่ใส่เสื้อเด้อครับ ฮ้อนฮ้อนบรรยากาศกลางทุ่งนี่ก็ได้ ลมวีวีอยู่แต่ว่าลมฮ้อนฮ้อนอีหลี มื้อนี้พ่อใหญ่ชายก็ได้เมนูอิหยังล่ะ ตำ ตำสะไบนาง ซื้อมาแต่ตลาดครับผมลวกแล้วนี่พี่น้อง ใส่เขามันอยู่ในถุงของเพิ่นเนาะเอามาบั่นก็มาลวกทำความสะอาดครับผม บาดนี้ตำสะไบนางก็ใส่ข้าวปุ้นครับผม ใส่ขนมจีน นี่ครับ เครื่องกระเทียมพร้อมมาละพี่น้อง โอ้ยมาเห็ดกินกลางทง กินแบบง่ายๆบรรยากาศดีๆโอ้ยอยู่ในบ้านมันอนอัว นี่ครับ เป็นพริกแห้งกับอันกระเทียมแล้วครับผม ใส่ลงไปพี่น้องตำ สูตรพ่อใหญ่ชาย <laughs> มือว่านไปเล่น อันไปเอาบุญน้ำเพลินเนาะแห่กองเงาฮ้อนฮ้อน อ่ะบ่ต้อง อีหยังกระดอกกระเดือเอาซ้ำนี่ละพี่น้อง บัดนี้ก็ เรียบร้อยแล้วก็เอาเครื่องลงตัวบัดนี้ น้ำปลา นี่ล่ะน้ำปลาพ่อใหญ่ชายใส่แต่น้ำปลาแนวนี้ครับผม น้ำปลา แล้วก็ปลาร้าหมักเอ้ยปลาร้าปลาร้าขวด นี่ครับพี่น้อง จักสีแซบบ่แซบล่ะสูตรพ่อใหญ่ชาย <laughs> ตามสไตล์เล่าล่ะ ไปแล้ว ตามด้วย น้ำกระเทียมดองไม่ใช่แป้งดองเองครับผมนี่ น้ำกระเทียมดองไม่ใช่แป้ง แซ่บๆหอม ครับ <laughs> บ้านนี้ ผงนัวมาเป็นกระปุกพี่น้อง <laughs> มาเป็นกระปุกใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายครับผม บ่ใส่บ่แซ่บ ไม่ใช่แป้งเฮ็ดแนวกินทางเทือพญใส่ ลอยใส่อยู่เรื่อยผงนัว เราบ่ใส่เราบ่มัก <laughs> นี่ครับ นั่น ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลาย นางเอกประจำ หม้อประจำโคกตัวนี้ผงนัวนี่ขาดบ่ได้ บาดนี้ก็ เขือเทศครับผม มะเขือเทศ ปลูกเองทุกอย่างปลูกปลูกเองเบิดพี่น้อง บ่ได้ซื้อดอก เฮ็ดกินอยู่กลางทุ่งไร่ทุ่งนา อยู่กลางไร่นา นั่นก็เฮือนพ่อใหญ่ชายหมาก็นั่งเฝ้าอยู่นี่ <laughs> อุ้ย ลืมมะนาว เกือบลืมเกือบลืม ดอกเฟือง วิ่งพี่น้อง มะนาว ใส่ลงไป อยู่กินแบบง่ายๆอยู่กินง่าย นี่ครับสบายนั่ง ต้มลวกแล้ว จงไว้ให้แม่แป้งน้ำ เราบ่ได้กินเราสิจม ใส่ข้าวปุ้นหรือขนมจีน อันนี้ก็แบ่งไว้ให้เราอีก สูตรพ่อใหญ่ชายแล้วบ่กินแล้วว่ามันเผ็ด แล้วมีโรคประจำตัวความดันนี่ยังเราล่ะเรากินบ่ได้ พริกหน่วยใส่น้ำ พริกกะเหรี่ยงพริกกะเหรี่ยง ครับพี่น้อง มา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 กินน้ำกันครับผมบาดนี้โอ้ยหิวข้าว เดี๋ยวนี้ก็สามโมงกว่าละ นี่ครับ กินกับดอกแค่เอาครับพี่น้องผม ดอกแค่เอาลวก เก็บมาแต่เซ่พี่น้อง นี่ครับผู้ใดบ่งจักดอกแค่เอาแต่ว่าพ่อใหญ่ชายต้มเปื่อยละ นี่ครับมันจะออกรสขม พ่อใหญ่ชายมาขมครับผม มามากินน้ำกัน โอ้ยบรรยากาศกลางทง ทงกะหังว่าอยู่ดอกมันฮ้อน ฮ้อนพี่น้อง พ่อใหญ่ชายมักบักเขือเทศ อุ้ย มันคือมือรวยรวย อ่ะนี่พี่น้องคำแรก เออ ครับ พี่น้องลองไปตำเบิ่งเด้อครับเด้อ แซ่บ ใส่กับบักเขือเทศ อืม นี่ครับน้ำตำบักหุ่งนัวๆ อ่าบ่ถนัด ข้าวปุ้นเส้นขาด ขออนุญาตจัด ว่านขบุญพเวทบันก้อห้าง จัดบรรยากาศกลางทุ่งนามาฝากพี่ฝากน้องผู้อยู่ทางไกลทางไกลล่ะครับผม บ่ได้เห็นบรรยากาศอีสานบ้านเฮา นี่แหละครับตอนนี้แห้งแห้งคักๆพี่น้องนี่เข้าสู่ช่วงแห้งสุดขีดแล้วครับบัดนี้ฮ้อนก็ฮ้อน มันสิออกขมๆพี่น้องขมน้อยหนึ่ง แต่ผู้บ่มักขมเขาก็บ่ บ่กินขมเขาว่าบ่แซ่บบ่มัก เออ อิ่มแล้วพี่น้องบาดนี้ โอ้อิ่มอิ่มทั้งอิ่มทั้งแซ่บครับผม พี่น้องผู้ใดผู้นี้ก็ลองไปจัดมือเด้อครับผมสบายนั่งครับใส่กับตำบักหุ่งตำบักทั่วอีบักฮุงลงยังลงก็ได้แล้วแต่สูตรไผสูตรนั่นครับผมแซ่บคือเก่า เสียดายเสียดาย โอ้ย เผ็ดเผ็ดเผ็ดเอออือเยี่ยมคือเก่า <laughs> ครับผม ขอบคุณพี่น้องเบิร์ดสมองสุบานละครับผมที่เขามาติดตามรับชมพ่อใหญ่ไส้เนาะครับเนาะ อิ่มละบาดนี่ ไปเฮ็ดน้ำจิ้มไปขายลูกชิ้นคือเก่าละครับผมมือนี่บุญสงกรานต์บุญพระเวท กะขอให้ใส่รถด้วยความระมัดระวังเด้อครับเด้อเมาอย่าขับครับผมเมาเราจอดเมาเราจอด <laughs> เจ้าเมาจังไปต่อครับผมเดี๋ยวถือเป่าได้สิบอกให้งานเขางานเขาครับผมปฏิว่าเราควรละหมื่น <laughs> ครับผม ขอบคุณทุกๆการติดตามครับฝากกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ สำหรับคลิปนี้พอกันสำนี้ครับสวัสดีครับ